3 เครื่อง 43 ครับ
43 รุ่น3เครื่องยังอยู่นะครับรอทุกท่านอยู่นะครับเป็นตัวนะครับ
ใช่เพิ่งแจกพัดลมไปเพียงแค่25 บาทเองนะครับ
ใบละ25 บาทนะครับท่านอาจจะได้ทีวีกลับบ้านนะครับ
ครับเชิญด้านในได้เลยนะครับใบละ25 บาท4ใบร้อยครับ4ใบร้อย ครับเชิญด้านในได้เลยนะครับ
สวัสดีครับเชิญทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับวันนี้นะครับเชิญชิงเสี่ยงโชคกับกรมที่ดินเรานะครับเรามีของรางวัลแจกทุกท่านนะครับผม
มีของรางวัลทุกชิ้นนะครับ
ไมโครเวฟนะครับของใช้ไฟฟ้าทีวียังไม่
25 บาทครับ25 บาทครับผม4ใบร้อยครับ4ใบร้อยท่านอาจจะโชคดีได้รางวัลใหญ่กลับบ้าน
เอาไหนดี
ของรางวัลยังอยู่นะครับ
ของ
เอาไหนดี
เอาสีเหรอ เอาออกหมดเลยครับเราไม่ขน
เอาสีเขียวไหม
4ใบร้อยเองนะครับ
ได้กี่ลูกกันหรอ
เสี่ยงโชคกับเราได้นะครับ
เอาสีเขียว ฟ้าสีเขียวก็มี
ครับของรางวัลใหญ่เรายังอยู่นะครับเชิญได้เลยนะครับ
เราเพิ่งแจกพัดลมไปหนึ่งเครื่องนะครับตอนนี้รางวัลออกไปแล้ว
เรามีกิจกรรมดีๆนะคะ มีศิลปินค่ะ ทุกวันตลอด 12 วัน 2 คืนนะคะ วันนี้ก็ได้บอกไปแล้วว่าแตงโมเดอะไวท์ค่ะ อยู่กับเรา
ครับเรียนเชิญด้านในได้เลยนะครับ
ในเวลาประมาณ
มากันได้เลือกกันได้นะจ๊ะมาด้านใน
ยาวนานถึง 77 ปี โอกาสดีๆแบบนี้ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2567 นี้ ในราคาบัตรละ 290
เดียวสามารถไปเลือกซื้อกันได้ภายหลังจากที่ได้ร่วมลุ้นกับสลากบัวแก้วหรรษาแล้วก็สามารถไปเดินตากแอร์ในห้างสรรพสินค้าของผู้สมรส
ได้ค่ะ
เปิดเลยก็ได้ค่ะ ถ้าตัวดีเดี๋ยวไปจับรางวัลใหญ่ ถ้าได้ตัวดีนะคะ ดีดอก
มัน ไม่ได้
โอ้ยทำไมมีแต่อายหมดเลย มาดูกันว่าไปงานกาชาดกลับมาเราได้อะไรมาบ้าง ไปจับฉลากแล้วก็สอยดาวมา เรามาดูของกันว่าได้อะไรมาบ้าง ของเล่น กระบอกน้ำ อะไรอ่ะ ผงซักฟอก แบรนด์นี้ไม่เคยเห็นเลย แล้วก็ครีมอาบน้ำ2 ขวดเลย ไปจับฉลากมา ปลากระป๋องครับ แล้วก็ได้ปลากระป๋อง ไหนดูแบรนด์อ่ะ โหแบรนด์อะไรเนี่ย ยูเซฟ ไม่เคยเห็นเลยแบรนด์เนี้ย แล้วอะไร น้ำอะไรน้ำอะไร โอ้โห ชาเลมอน เป็นน้ำผึ้ง อิชิตัน ทั้งหมดนี้200 บาท คุ้มไหมคุ้มไหม อันนั้นไม่เกี่ยว อันนั้นเป็นน้ำหอม ทั้งหมดนี้200 บาท จับฉลากแล้วก็สอยดาว คุ้มไหมคุ้มไหมแค่นี้